สวัสดีครับพบกับเพจรถมือสองสภาพดีเช่นเคยวันนี้มีรถมาให้ชมอีก2คันนะครับ คันนี้เป็นอัลติส 1.8 ตัวนี้ Airbag ABS นะครับดิส4ล้อ ราคา 95,000 นะครับ สภาพโดยรวมสี 80-90% เลยนะครับคันนี้สภาพสวยนะครับ รถใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ คันที่2เป็นโซน่าหยดน้ำนะครับคันนี้ปรับราคาลงมาเหลือ 49,000 นะครับ ภาษีเต็มทั้งสองคันนะครับคันนี้เกียร์ออโต้ คันนี้เกียร์ช่วงล่างดีนะครับทางไกลสบายเลยครับ รถอยู่ราชบุรีนะครับ ติดต่อสอบถาม คุณวรินทร์นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับไม่มีเบอร์อื่นนะครับระวังมิจฉาชีพด้วยครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ภาษีเต็มทั้งสองคันพร้อมใช้งานครับ มีรถกลับบ้านอย่างปีใหม่ สองคันนี้น่าสนใจนะครับ ครับขอบคุณนะครับ